ดูค่ะทุกคนเบิ้ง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 เล่นเกม ค่ะเนาะ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งจ้ะ มากเลยค่ะอิมิกิวะเพิ่นนี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งมันเฮ็ดเด้อเจ้าคนจ้ะ เออ เป็นหรือเปล่าลูก อืมพากันเนาะที่พากันมาลอยมาเล่นน่ะเนาะพ่อกับลูกเนาะ เหมือนเขาจะจัดใหม่นะทุกคนเนาะมาอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋า แม่รู้สึกว่าเขาจะจัดใหม่แล้วค่ะทุกคนเขาจัดร้านใหม่เนาะ นี่ก็จะเป็นเกมของเด็กหน่อยเนาะ ไทยจ้ะ มาดูตัวนี้สิมาดู ตัวเขียว ได้ปะเนาะนี่ เขาก็เห็นเขาได้อยู่ด้วยเนาะตัวนี้ไง จ้ะทุกคน แต่มันเหมือนจะยากเหมือนกันเนาะ เอามาตัวเดียวโคโลอยู่เนาะทุกคนเนาะ อ๋อเยอะแยะเลย โอ้นั่นเขาได้อยู่นะได้ลิงอยู่นะทุกคนแต่หมดไปเท่าไหร่พวกเราได้ลิงเนาะ <laughs> ก็ที่ได้แต่ละตัวนี่หมดไปเท่าไหร่พวกเราทุกคนจ้ะ อืม เอาดูคนนั้นอุ้ยเกือบได้แล้วนั่นเก่งนั่นนะพ่อใหญ่เนี่ย <laughs> นี่จ้ะ กุ๊กกุ๊กกู ทางนี้เป็นขนมเดี๋ยวต้องเอาลงจานเนาะโอ้ยน้องยากเหลือเกิน เสื้อว่าสิดีกว่านะเนี่ย นางกายใครยังสิเป็นตะได้ได้ทุกคนจ้ะเหมือนจะได้แต่มันก็ ไม่ลงนะคะไม่ลงง่ายๆเนาะ อ๋อนี่น้องมาริจังชอบนะเนี่ยหูยาวๆเนี่ย คนไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะเพราะว่าวันหยุดคนเมื่อบ้านเหมือนอันนี้มันจะหัวสากเลยล่ะค่ะมันจะได้อยู่เนาะ แต่มันทำยากเหมือนกันเลยทุกคนจ้ะ ทางหนึ่ง แหกหนึ่งค่ะทางหนึ่งแหกหนึ่ง ให้เทือเดียว อืมไม่จำค่ะเลย แล้วตุ๊กตาเนาะ คนมาอัน <laughs> ที่ตัวเด็กหน่อยค่ะค่ะทุกคนอย่า ดูสิแต่มันแคบมากเลยแม่จังว่ามันน่าจะลงยากเนาะระหว่างช่องมันแคบเลย มันแคบ มีอะไรน่าเล่นบ้างคะ ดูสิคะทุกคนจ๋า พวงกุญแจเนาะจ้ะพวงกุญแจ พวงกุญแจบ้างขนมบ้าง ไม่เป็นจะคลิปได้เนาะ ไม่เป็นจะคลิปง่ายนะจ้ะทุกคนจ้ะไม่จังดูจ้ะ อืม พวงกุญแจ กระเป๋า นี่เด็กๆเขาเล่นกันดูค่ะทุกคน <laughs> หน่อยก็เล่นกัน อันนี้เป็นกิฟต์อันนี้เป็นอันนี้ โอ้ยนาฬิกาพร้อมของแท้หรือของปลอมเนาะ <laughs> ของเด็กเล่นหรือเปล่าคะนาฬิกาเนี่ย ดูก่อน ก็แต่พวงกุญแจค่ะทุกคนจ๋าพวงกุญแจทั้งนั้นค่ะ นี่เขาก็เล่นกันนะ มันก็เป็นตุ๊กตานะคะ ขนมค่ะขนม อันนี้ขนมซื้อเอาดีกว่ามั้งแม่แม่ว่า อืม <laughs> งั้นเป็นถ่ายรูปค่ะถ่ายอันนี้สติ๊กเกอร์เนาะทางโน้นจะเป็นเกมผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย นี่จ้ะ ยากนะ เราจะลองอะไรดีคะทุกคนจ๋า โอ้ อะไรนะ อ๋อทำไมเป็นอย่างเนี้ย คุณโซ่
両替シートを行いますか？
มันไม่เห็นมานี่เลยคิดตั๋วกูแล้ว <laughs> พ่อกับลูกจ้ะก็จะใส่มาใส่เครื่องซักผ้าเปล่าเนี่ย มันเล่นอะไรเนี่ย เล่นบ่เป็น ไงลูกมาแล้ว ทำยังไงเนาะแม่ก็เล่นไม่เป็น โคโน โอ้เล่นมุซึกาชิลูกยากไปค่ะ เล่นยากค่ะทุกคนจ้ะ ฮะ <laughs> พ่อกับลูกยังเฝ้าเกมอยู่ค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวดู <laughs> อืม อันนี้จะเป็นไข่นะคะ ทุกคนแบบนี้ดีกว่าเนาะหยอดปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะนี่ <laughs> ไม่ต้องไปเสียเงินค่ะหยอดปุ๊บได้ปั๊บเลยไข่เยอะมากเลยนะทุกคนไข่ โดนไข่นะ หยอดปุ๊บได้ปั๊บค่ะ ได้อะไรดีนะ อืม อืม หลง